สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unboxing Samsung Galaxy S เจ็ด Edge นะครับ ผมสั่งทาง iTrueMart มานะครับ ก็เปิดตัววันที่ สิบแปด ที่พร้อมจำหน่าย เขาก็ส่งมาให้ผมเร็วทันใจดีๆ ทันใจจริงๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมนะครับว่าข้างในเนี่ย เป็นยังไงกันบ้าง นี่ครับ รอบกล่องนะฮะ นี่นะครับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับมี นี่ หัวชาร์จนะครับ แบบ Charge Adapter Fast Charging นะครับ แล้วก็สาย Adapter นะครับ แล้วก็นี่ ตัว เขาเรียกว่าไงนะตัวโอนข้อมูล ผ่านทาง ยู เอส บี นะครับ เขาแถมมาให้เลย แล้วก็นี่หูฟังนะครับ ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆทราบดีเขาใส่กล่องให้เลย แพคเกจจิ้งเขาสวยจริงๆฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามกันนะครับว่า เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เนี่ยผมจะลองใช้ดูสัก สองสามวันนะครับ และผมจะมารีวิวว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ ติดตามชมนะครับ